สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับเข้ามาดูที่วัดอรุณวรารามนะครับท่านนี่แหละครับ เป็นวัดที่สวยงามดีกว่ากันนะครับนี่ทางเข้านะครับท่าน ผมจะเริ่มต้นขึ้นไปเรื่อยๆ เข้าไปข้างในนะครับ ว่านักท่องเที่ยวจะเยอะแยะขนาดไหนครับนี่ครับดูวัดอรุณที่ห่างๆ ทางเข้าก่อนนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับนี่ครับ สวยงามมาการทีเดียวนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ที่ยังไม่ได้มาเที่ยวมันเข้ามาดูครับมาดูเลยนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับนี่วัดอรุณนะครับท่าน มีทางเข้าครับนักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเข้าเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านดูสิครับ ดูสิครับเดี๋ยวกำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยนะครับนี่เวลาแค่ไม่กี่โมง กี่นาทีครับประมาณจะเที่ยงอยู่แล้วครับเนี่ย นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วผมจะเดินเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับว่าจะเยอะแยะขนาดไหนครับขอให้พี่เพื่อนน้องท่านตามไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ ดูสิครับนู่นครับ นี่ครับถ่ายด้านบนของวัดพระศรีนะครับท่านวัดพระศรีสัตดารามหรือว่า อีกอย่างหนึ่งคือ วัดพระแก้วหรืออะไรนี่แหละครับท่านผมก็ไม่มั่นใจนะครับได้ยินเขาว่าอย่างนั้นนะครับท่านสวยงามไหมสวยงามกันเลยครับท่านใครยังไม่ได้เข้ามาเที่ยวนะครับเชิญเลยนะครับตามสบายเลยครับพี่น้อง สำหรับผมแล้วก็มามั่งไม่มามั่งนะครับท่านนานๆทีเหมือนกันนะครับดูสิครับนักท่องเที่ยวกันหลั่งๆไหลเข้ามาเลยครับสำหรับทางเข้านี้นะครับท่าน ส่วนอีกทางนึงเนี่ยที่เดินเข้าไปในวัดศรีครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอให้พี่เพื่อนๆน้องท่านตามไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ เข้ามาดูด้านในครับท่านว่าสวยงามขนาดไหนครับท่านดูสิครับนี่ครับ วัดพระแก้วหรือว่าพระพระศรีศาสดารามนั่นครับท่านดูสิครับก็สวยงามขนาดนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับท่านอยู่ตอนนี้นะครับ ผมกำลังอยู่ข้างในแล้วนะครับเนี่ยเดินมาดูครับว่า จะเป็นยังไงมั่งนักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดไหนมีครับเยอะแยะไปหมดเลยครับดูสิครับทั้งข้างบนข้างล่างถ่ายรูปกันตึมกันเลยครับ เพื่อเป็นที่ระลึกครับดูสิครับ โอ้โหแบบนี้ หาดูได้ยากนะครับท่านพี่ๆเพื่อนน้องท่านน่าจะรู้ครับว่านี่คือวัดอะไรกันแน่ นี่ครับ ดูสิครับนี่แบบนี้ครับ อือ สวยจริงๆนะครับนี่แบบนี้ครับ ดูครับข้างล่างนักท่องเที่ยวเยอะไปหมดเลยนะครับท่านแบบนี้ดีมากเลยครับ เดินไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆครับว่า นักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดไหนครับดูเข้าไปข้างในก่อนครับเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับทางเข้านี่ครับนี่ครับตรงนี้แหละ ที่นักท่องเที่ยวเข้ามา ไม่ว่าชาวไทยชาวต่างชาติครับ ทุกประเทศแหละครับที่ในโลกบน ใบนี้ที่ใครไม่รู้จักประเทศไทยไม่ใช่หรอกครับต้องมาเที่ยววัดนี้ครับคือ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่นะครับหรือว่า วัดพระแก้วอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าใช่หรือเปล่านะ อันนี้ผมนี่ครั้งที่สองที่ผมเข้ามาครับจะไม่เห็นป้ายที่จะบอกเลยครับ ผมก็เลยต้องบอกอย่างนี้แหละครับท่านดูสิครับเยอะขนาดไหน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ พี่ๆพี่น้องครับบางคนไม่เคยเข้ามานะครับในวัดพระศรีเนี่ย บอกตรงเลยนะครับว่าสวยงามขนาดไหนดูเองแล้วกันครับ สวยงามขนาดไหนครับ บางคนรู้แน่นอนครับว่ามีแน่ มาดูทางนี้ครับพี่น้องนี่ครับเดินเข้าไปข้างในแล้วครับเนี่ย เดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับดูที่ว่า คนจะเยอะแยะขนาดไหนสุดยอดเลยนะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ โอ้โหครับดูสิครับ ลงมาจาก ข้างในเขามีครับ ข้างนอกก็มีเพียบเลยนะครับท่าน โอ้โหมาจริงๆมาเยอะจริงๆครับ กว่าผมจะเข้ามาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่ครับดูข้างในครับในโบสถ์ครับท่าน เยอะแยะไปหมดเลยครับนักท่องเที่ยว มีแต่ของที่สวยงามทั้งนั้นครับท่านดูสิครับแบบนี้ครับผมยืนถ่ายให้ดูจริงๆไปเลย นี่ครับ
啊，还有这个墙上有一排这个大鹏鸟，两手抓着两条蛇，这个鹏鸟是有的，它是如来佛的舅舅。
เดินต่อไปทางนี้ครับ ดูสิว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหม มีสิครับคนเยอะแยะขนาดนี้ ไม่มีไม่ได้แล้ว โอเคครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย จริงๆเลยครับ เอาฝนลงเม็ดเฉยเลยครับเนี่ยไม่ไหวเลยเนี่ย ต้องหาที่หลบแล้วเนี่ย ดีไหมครับนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนครับพี่ๆเพื่อนน้องท่านครับยังไม่เคยมาเที่ยวแล้วท่านจะเข้ามาดูนะครับท่านจะได้รู้เองเลยว่ามันจริงหรือไม่อย่างที่ผมพูดไหม บางคนนี่อาจจะไม่เชื่อครับว่ามันเป็นเป็นไปได้แต่นี่นะเป็นไปจริงๆแล้วครับท่าน นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยดูสิครับ ทั้งเข้าทั้งออกกับมั่วเลยครับวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ เป็นแสนครับอย่าว่าหมื่นเลยครับห้าหกหมื่นมันน้อยไปครับเป็นแสนแสนเลยดีกว่าครับ นี่ครับลงมาจากเจดีย์แล้วนะครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับพี่น้อง ฝนมันตกแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับ มาดูที่ครับว่าสวยงามขนาดไหนครับนี่ครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับท่านดูสิครับ ถ่ายภาพมุมสูงนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านนักท่องเที่ยวก็เยอะครับอยู่ด้านล่างครับนั่นดูสิครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับเนี่ยกำลังจะเดินทยอยเข้ามาครับ เข้ามาแล้วก็อยู่ประมาณตรงกลางพอดีครับเนี่ยนี่ครับ นักท่องเที่ยวครับเยอะไปหมดเลยนะครับเยอะแยะไปหมดครับไม่ชาวต่างชาติครับ คนไทยก็มีครับแต่น้อยมากนะครับท่านส่วนมากจะมี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เยอะแยะไปหมดครับผมจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับท่านว่า จะบรรยากาศเป็นไงมั่งจะเยอะขนาดไหนครับตอนนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆครับว่า แต่ละสิ่งแต่ละจุดเนี่ยสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวเยอะมากที่สุดนะครับ ในบรรดา วัดใหญ่ๆใน กรุงเทพมหานครเราครับ ขอโทษนะครับ รู้สึกว่าเสลดติดคอนิดนึง ขอโทษครับท่าน เดินดูไปเรื่อยๆครับว่าจะเป็นไงบ้างครับ เข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับทีนี้เดินไปวนรอบวัดไปหมดแล้วครับ ไปไปมาผมจะเดินไม่ได้เลยเนี่ย
Sí, Conchita, sí.
ไปเรื่อยๆครับ มาจากทุกทิศเลยนะครับทั้งท่านด้านซ้ายด้านขวาแล้วครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับพี่ๆพี่น้องท่านครับ เคยคิดไหมครับว่าอยากจะมาเที่ยวแบบนี้ครับเดินเที่ยวสนุกดีนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆครับสำหรับนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย มันตื่นตาตื่นใจดีครับมันไม่ใช่ว่าจะหาอะไรเจอได้ง่ายๆนะครับ แบบนี้ครับ ดูสิครับ ถ่ายรูปอะไรกันไปหมดเลยครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับท่าน สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนทางนี้ครับเป็นอีก ทางหนึ่งที่เดินเข้าไปข้างในครับ เราเดินไปดูครับว่าทางนี้จะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับคนเดินเข้าไปข้างในเยอะเลยครับท่าน ดูสิครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเดินเข้าไปเหมือนกันครับตอนนี้ ตัดคลิปก่อนนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งครับนี่คือทางออกครับทางออกของวัดพระศรีครับอีกประตูที่สามนะครับเนี่ย ดูสิครับนักท่องเที่ยวกำลังทยอยออกไปเราเยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมจะถ่ายนี่ครับจะเป็น ตอนสุดท้ายแล้วครับจะเดินไปเรื่อยๆครับจนถึงประตูนู่นเลยครับท่าน ขอให้พี่เพื่อนน้องท่านมาเที่ยวนะครับ สวยงามขนาดนี้ไม่มาเที่ยวไม่ได้แล้วครับดูสิครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ครับ สวยทั้งนั้น น่าดูน่าชมทีเดียว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนั้น เยอะจริงๆครับท่าน ถ้าใครไม่มาดูจะไม่รู้หรอกครับว่ามันจริงหรือไม่อย่างที่ผมพูดไหมอาจจะหาว่าผมโม้ไปอย่างนั้นแหละครับ จริงๆแล้วผมจะมี มันจะไม่สั่นนี้นะครับแต่เขาไม่ให้ผมเอาไม้เข้ามาด้วย ไม้ที่ถ่าย เป็นวิดีโอเนี่ยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูเขาไม่ให้ถ่ายแล้วครับเขาไม่เอามาค่ะเข้ามาครับ ทุกทีครับ ไม่ได้กลายเป็นว่าเอามือจับถ่ายมันไม่สนุกเลยครับเนี่ย ภาพมันสั่นกันไปมองไม่ชัด ถ่ายเข้าไปใกล้ก็ได้ครับ ได้ดูให้เห็นชัดเจนหน่อยดูสิครับประตูทางออก นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านครับ ใครว่างก็ลองมาดูเลยครับว่า มันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหมดูสิครับสวยงามขนาดไหน ดูสิครับเยอะขนาดไหนไหม เยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหนักท่องเที่ยวครับทั้งนั้นเลยครับท่านดูสิครับ ใกล้จะออกทางทางออกแล้วนะครับเนี่ยนักสะสมคือนักท่องเที่ยวยิ่งเยอะกว่าเดิมครับ นี่นะครับ ต้องทยอยมา ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องดูครับว่า น่าสนใจขนาดไหนครับ ส่วนมากมีแต่ชาวต่างชาวต่างชาตินะครับท่านทุกแทบ ทั่วทุกมุมโลกครับที่เข้ามาในวัดพระศรีนี่ครับ สุดยอดไหมสุดยอดเลยครับหาเจอแบบนี้ที่ยากที่สุดเลยนะครับในทุกวันนี้ครับท่าน นี่ก็อีกที่หนึ่งครับท่าน ที่นักท่องเที่ยวเขาไปเยอะที่สุดครับนี่ครับตรงนี้ครับคือโบสถ์ตรงนี้ครับนี่นี่ครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับท่าน นักท่องเที่ยวตรงนี้ก็เยอะนะครับคือทางจะออกแล้วครับเนี่ย เดินออกไปข้างนอกเลยครับคือออกข้างนอกออกจากวัดไปเลยนะครับท่านคือทางนี้นะครับท่าน เดินไปเรื่อยๆนี่นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ตอนนี้ยังอยู่ในวัดอยู่นะครับมันยังไม่ได้คิดว่าจะได้ออกไปครับตอนนี้ยังอยู่ในวัดอยู่ พี่เพื่อนน้องท่านครับคิดจะมาเที่ยวเนี่ยจะไม่คิดอะไรมากมายเลยนะครับท่าน เราคิดว่า มาเที่ยวเพื่อความสนุกได้เห็นอะไรเพลิดเพลินไปเลยครับท่าน ทุกอย่าง ดีมากเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับทางเข้าทางออกที่เดียวกันเลยนะครับทางเข้าทางออกนะครับ ดูสิครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาก็จะออกไปจากวัดแล้วนะครับตอนนี้ครับท่านดูสิครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยครับจนออกไปจาก ที่พื้นที่วัดนี้เลยครับดูสิครับ คนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าประเทศจีน มาเลก็ยังมีนะครับ เวียดนามอย่างเงี้ย ชาวยุโรปอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน โอ้โห นี่ยังส่วนน้อยนะครับอยู่ข้างในเยอะกว่านี้แต่ผมเข้าไปไม่ได้ครับตรงนั้น คือเขาไม่ให้ผมเอาไม้ไปด้วยแล้วทีนี้ผมต้องกลับมาเอาไม้ก่อนค่อยจะกลับไปอีกรอบนึงครับ ผมยังไม่ออกไปนะครับเพราะว่าไม้เซลฟี่ของผมมันหายไปแล้ว ไม่รู้เขาเก็บไว้ตรงไหนนี่ ต้องไปหาซื้อใหม่แล้วครับ นี่ครับ ทางออกนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับจะซูมเข้าไปให้ไกลๆดูนี่ครับประตูออกครับ นี่ครับประตูออกนะครับที่ออกไปข้างนอกจะได้รู้เลยว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับท่านเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างนอกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องออกมาแล้วครับ ขอให้พี่เพื่อนน้องท่านสบายดี มีความสุขสบายดีทุกคนนะครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมพาออกมาแล้วครับข้างนอกครับวิวเป็นไงบ้างครับคนเยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน โอ้โหที่ออกมาแล้วนะครับเต็มเพียบเลยครับไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาครับ สุดยอดเลยครับแบบนี้น่ามาท่องเที่ยวจริงนะครับท่าน โอ้โหดูสิครับ เดินไปตามทางเงี้ยก็มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับท่าน ดูสิครับผมเดินออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน มีความสุขด้วยนะครับ